แพ้หมดรูป เต็งหนึ่งตกรอบ สวัสดีครับ สาวกอาซูกาน่าทุกท่านครับ วันนี้ผมขอพูดถึงเกมล่าสุดหน่อยแล้วกันครับ เป็นเกมที่เราเปิดบ้านแพ้แฟรงก์เฟิร์ตนะครับ ในศึกยูโรป้าลีกครับ อ่า สดๆร้อนๆเลยนะครับ ผมก็ขอระบายหน่อยแล้วกันครับ ผมพูดได้เลยนะว่าตลอด เก้าสิบ นาทีเนี่ยบาร์ซ่าแบบเล่นไม่ดีเลยอ่ะ ในสายตาผมนะคือเล่นไม่ดีเลยอ่ะ ยิ่งตั้งแต่เราโดนลูกโทษใช่ไหมในนาทีที่สองเนี่ยหนำซ้ำนะครับ เราไปโดนยิงลูกที่สองเนี่ย มันเปลี่ยนไปทุกอย่างเลยครับ ไอ้หลังจากโดนยิงลูกที่สองเนี่ย คือเราเขวจัดเลยเว้ย มันแบบถ้าจะให้เห็นภาพที่สุดก็คือเดมเบเล่ครับ ตอนแรกเนี่ยเดมเบเล่เล่นได้ดีนะ ตอนตอนโดนหนึ่งลูกอ่ะก็ยังเล่นได้ดีอยู่นะ ก็คือการเลี้ยงหลบ การเอาตัวรอดเนี่ยเปิดก็ยังดีอยู่ แต่พอโดน สองศูนย์ เนี่ยสิ มันทำให้แบบ เหมือนเขาหัวร้อนอ่ะ คือเขาอ่ะโดนเตะทั้งเกมเว้ยเดมเบเล่เนี่ยโดนเตะโดนเข้าสองเข้าสามตลอดเว้ย แล้วมันไม่ได้ฟาวล์ แล้วบางทีอ่ะมันก็ไม่ได้ไปเหลืองอ่ะ บางทีมันก็แบบเกินไปอ่ะ ถูกไหมอารมณ์เดมเบเล่มันก็คือแบบโมโหแล้วเว้ย มันเลยกลายเป็นแบบว่า พอมันโมโหแล้วมันคุมอารมณ์ไม่ได้อ่ะ มันเลี้ยงไม่ค่อยผ่านละ แล้วก็เริ่มเปิดบอลแบบอะไรก็ไม่รู้แล้วอ่ะ คือมันมันน่าเห็นใจนะเว้ยเดมเบเล่เพราะว่าแฟรงก์เฟิร์ตมันเข้าหนักจริง มันเข้าหนักแบบหนักเลยอ่ะ ไม่แผ่วเลยทั้งเกมอ่ะ แล้วก็อีกคนนึงนะที่แบบไม่พูดถึงไม่ได้อ่ะ ก็คือมินเกซ่าครับ ถามจริงยังจำเป็นอยู่ไหมคือทางขวาเราเหมือนเขาจ่าย easy pass อ่ะ ผ่านตลอดอ่ะ ผ่านตลอดจริงๆเว้ย แล้วมินเกซ่าคือทำอะไรไม่ได้เลย ไม่ว่าจะการจ่ายบอลขึ้นหน้า หรือว่าการแพ็กเกมรับเนี่ย ก็คือทำอะไรไม่ได้จริงๆเว้ย ผมแบบหงุดหงิดอ่ะ ดูแล้วหงุดหงิดจริงๆเว้ย คือแบบ อืม แม่เจ้า อะไรวะเนี่ย แต่แบบ ถ้าจะให้พูดถึงความผิดพลาดอ่ะของเราอ่ะมันก็ทั้งทีมอ่ะ ผมก็พูดพูดได้เลยว่ามันก็มีกันทั้งทีมอ่ะ แบบคนละนิดคนละหน่อย แล้วมันผสมกันกลายเป็นรูปแบบเกมในค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยครับ โอกาสการจบสกอร์ของเราแม่งแทบไม่มีเลยเว้ย คือแบบไม่มีอ่ะ คือถ้าถามเพื่อนๆตอนนี้เนี่ย ในคนที่ดูคลิปอยู่ฟังคลิปอยู่เนี่ย ถามว่า เออ ในเกมเนี่ย ยิงครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ เพื่อนๆก็จะ เอ้ย นั่นน่ะสิ ถูกไหม มัน เรายิงกันน้อยมาก เราง้างเท้ายิงน้อยมาก เราสร้างสรรค์โอกาสที่จะไปถึงหน้าประตูเขาน้อยมาก เราแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยสำหรับเกมเกมนี้อ่ะ เราคุมจังหวะนู่นนั่นนี่ไม่ดีเลย แต่จริงๆอ่ะมันก็ต้องชมแฟรงก์เฟิร์ตด้วยนะว่าเขาก็แพ็คเกมออกมาให้เราเนี่ยเจาะได้ยากแต่บางทีอ่ะมัน มันกลายเป็นทีมเรานี่แหละที่ดื้อเล่นน่ะบางทีนะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ อะเดมเบเล่ตอนแรกอ่ะที่หลังจากมันเหวอไปแล้วอ่ะ มันก็มันก็เหวออยู่อย่างนั้นนะมันก็หงุดหงิดกับอารมณ์ของมันมันก็เลี้ยงไม่ผ่านตาวเล่ลงมาเหมือนกัน ตาวเล่ลงมานะตอนแรกๆก็ก็คือแบบดันทุลังดันทุลังไปแบบไม่จ่ายตอนแรกเซจินโยเดสเนี่ยจะวิ่งสอดเข้าไปแล้ว ก็ไม่จ่ายเลี้ยงเลี้ยงไปซะอย่างนั้นน่ะ กลายเป็นว่ารูปเกมจากที่จะต้องเคาะบอลง่ายเพื่อให้ไปถึงหน้าโกเนี่ยกลายไปเล่นยากกันซะเองอ่ะแต่ มันไม่หมดแค่นั้นมันมีสิ่งที่เราคุมไม่ได้อีกเว้ยในเกมเกมนี้นั่นก็คือกรรมการ เกมนี้กรรมการอ่ะเป่าได้แย่มากมันเป่าได้ไม่ดีเลยอ่ะคือการตัดสินใจต่างๆในเกมวันนี้นะคือแย่มากอ่ะมันน่าเสียดายนะที่ผมไม่สามารถพูดคำหยาบออกไปได้ในคลิปเว้ยแต่แบบมันแย่จริงๆ ผมอยากจะสบถผมด่าผมโอ้โหทุกอย่างแล้วอ่ะตอนดูอ่ะจริงๆเว้ยจังหวะที่มันควรเป่ามันไม่เป่าแม่งก็ปล่อยไหลไปเว้ยแล้วแต่แบบพอจังหวะท้ายเกมมันที่เราได้เปรียบอ่ะเป่าเฉยเลยเป่าทำไมวะ เออ ผมตั้งคำถามกับกรรมการคนนี้หลายรอบและมากมายเลยแหละ เออว่าเอ๊ะมึง เอียงปะเออเอ็นเอียงปะหรือยังไง คือแบบอือหือเราไม่ได้แพ้แค่แฟรงก์เฟิร์ตไว้เราแพ้ทางกรรมการด้วย ผมก็ไม่รู้อะว่าว่ามันอะไรยังไงอะมัน แต่มันชัดเจนไปบางทีการตัดสินของเขามันชัดเจนเกินไปเว้ยว่าแบบคุณดูแบบ ไม่ไม่เป่าให้เราเลยอะแทบจะไม่เป่าให้เราเลยอะจริงๆนะ เราก็ต้องยอมรับสภาพแหละครับว่าเต็งหนึ่งอย่างเราตกรอบไปด้วยสกอร์สามประตูต่อสองในบ้านตัวเองด้วย อีกประเด็นครับก็คือเรื่องของสนามครับ สนามของเราเนี่ยสนามเหย้าของเราเนี่ยมีที่นั่ง เก้าหมื่นเก้าพัน ครับซึ่งขายหมดครับในวันนี้แต่แฟนบอลส่วนใหญ่กลับกลายเป็นว่าเป็นของไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตครับ มันเป็นอย่างนั้นได้ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับตอนนี้ราปอต้ากำลังตรวจสอบอยู่ คือแฟนบอลหลายคนออกมาวิจารณ์แล้วก็รวมถึงนักเตะครับก็บอกว่าเราอยากเล่นท่ามกลางแฟนบอลของเราแต่บรรยากาศในสนามดูเหมือนไม่เลยใช่ครับเพราะว่า ปกติเนี่ยถ้าคัมป์นูเนี่ยจะอนุญาตให้ทีมเยือนเนี่ยใช้บัตรได้ สามหมื่น ที่นั่งครับแต่เมื่อวานเนี่ย มัน มันดูเหมือนไม่ใช่เลย เพราะว่าเรากลาดสายตาไปเนี่ยเราจะเห็นแต่สีขาวเต็มไปหมดเลยครับ แล้วก็มีแฟนบอลมากมายครับที่ออกมาทวิตนะครับว่าแบบเออเขาแบบแทบจะไม่กล้าเชียร์เลย เพราะว่ามีแต่กองเชียร์ของแฟรงก์เฟิร์ตเต็มไปหมด รวมถึงที่นั่งของฝั่งกองเชียร์บาร์ซ่าครับ ก็คือรายล้อมไปด้วยกองเชียร์ของแฟรงก์เฟิร์ตไปหมดเลยครับ เราจะเห็นได้ชัดเลยครับว่ามีแฟนบอลบาร์ซ่าเนี่ยกระหย่อมกระแหยมอยู่บางส่วน แล้วก็ส่วนมากจะเป็นแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ ผมงงมากว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็เรื่องนี้จะต้องจบยังไง เราก็ต้องรอดูครับว่าลาปอต้าเนี่ยจะออกมาชี้แจงอะไรเพิ่มเติมอีกครับ มันทำให้บรรยากาศในสนามเราไม่ได้เปรียบเลยครับ แล้วยิ่งเด็กๆอะครับ อย่างพวกกาบีพวกอะไรพวกนี้ครับ มันเขายังเด็กอยู่นะครับ เขาอยากเล่นต่อหน้าแฟนบอลของเขาเอง นี่คือสนามของพวกเขา แต่สถานการณ์คือมันกลับกลายเป็นว่าเหมือนแฟรงก์เฟิร์ตที่ได้สนามที่ใหญ่ขึ้นเท่านั้นเองครับมันมีแต่แฟนบอลพวกเขาครับ มีแต่เสียงโห่ใส่นักเตะเรา แล้วก็มีแต่เสียงเชียร์ของฝั่งนั้น มันแย่มากเลยครับ แต่ยังไงเราก็ต้องสู้ต่อไปครับ แฟนบอลบาร์เซโลนา ผมว่าปีนี้มันเป็นปีที่เราได้ลองอะไรหลายๆอย่างเนาะ เออ ลองกุนซือใหม่ ลองแผน ลองผู้เล่น ลองแม่งให้หมด แล้วเราไปสู้กันใหม่ปีหน้าเว้ย เอางี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงอ่ะ คอมเมนต์บอกผมหน่อยได้ไหมว่าเห็นด้วยไหม กับสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ย หรือว่าคิดเห็นต่างกับผมยังไง คอมเมนต์บอกคุยกันได้ครับ เราเป็นแฟนบอลเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็คอมเมนต์พูดคุยกันด้วยสันติแล้วกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ กราเซีย